สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมแปลกใจไหมครับว่าทำไมคุณธีรวัฒน์กับคุณใหม่จึงมายืนข้างผมที่ห้องรับแขกรายการท้าพิสูจน์แปลกใจไหมครับ
ท่านผู้ชมคะความจริงตัวใหม่เองอยากจะมายืนตรงนี้ตั้งนานแล้วนะคะเขาชอบมากเลย
ครับ
แต่ว่าพอมายืนตรงนี้แล้วมันเขินๆคือมันเรามีความลับเล็กน้อยนะคะ
ความลับอะไรอีกฮะความลับอะไรสิ
ความลับที่เขาเป็นคนตัวเตี้ย
เฮ้ยแบบนั้นตรงไปนะคะ
เวลาน้องใหม่เขายืนข้างๆพี่โอเนี่ยนะครับเขาก็จะเหมือนกับลูกยืนข้างๆพ่ออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วเวลาน้องใหม่เนี่ยนะครับเขาไปถ่ายต่างจังหวัดนะฮะถ่ายทำที่ต่างจังหวัดชาวบ้านเขาจะถามว่าเอ๊ะทำไมน้องใหม่เขาถึงตัวเล็กกว่าในจอทีวีเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะชาวบ้านเขามีปัญหาให้
อ๋อ นี่คือ
อ๋
ถาม
ความลับใช่ไหมฮะ
ความลับของเขาคือ
อ
นะครับแต่ที่เรียกมารวมกันนี่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่มาวัดความสูง
อันนี้ฮะ
ใช่
ความเตี้ยความต่ำอะไรกันนะฮะ
นะคะไม่ใช่นะคะ
คือมารวมกันเพื่อความสามัคคีกัน
ใช่แล้วค่ะ
คือท่านผู้ชมทางบ้านนี่เขียนจดหมายมายังรายการเรานะบอกว่าอยากจะชมเรื่องราวที่ผ่านมาในปีที่แล้วเรื่องราวที่สำคัญอยากจะชมอีกอ่ะเตรียมอะไรไว้หรือยัง
ค่ะ อ๋อ รับรองนะคะท่านผู้ชมวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะตัวใหม่เองเตรียมเรื่องราวที่สนุกสนุกในรอบปีที่ผ่านมาเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ ของผมก็เตรียมเยอะแยะเหมือนกันฮะนี่
เอามาสิธีรวัฒน์ดูสิ โอ้โห
ของผมเองนะฮะ
นี่เทปคุณนะฮะ
นี่นะฮะ
เยอะขนาดนี้นะของใหม่อ่ะ
ครับ นี่เต็มหมดแล้วนะฮะข้างในไม่เปล่านะฮะ
อุ้ย
เหรอโอเค
เต็มทั้ง
อุ้ย
ดีดี
นั้นเลย
ความจริงใหม่เตรียมมาเยอะแยะเลยนะคะแต่ไปไหน แน่คุณธีรวัฒน์คุณแน่เลยนะคะที่เอาไปเนี่ยหมายความว่าอย่างไรตัวเองเอามานี่เอามาเยอะแยะเลยนะคะ
ไม่ใช่เลยใหม่ไม่ใช่ของใหม่อยู่ข้างหลังนี่จำผิดหรือเปล่าของใหม่อยู่นี่
อ๋อนี่เสียใจของพี่ ของพี่ ผมหมายหาให้เจอนะอ่ะ
อุ้ยมัน
เอาละ
ความจริงอยู่อะฮะมาเอา
ก็อยู่แล้วไว้ไหนแล้วอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากันนะ เรามาชมเหตุการณ์จำลองกันดีกว่านะครับในช่วงของครั้งหนึ่งในชีวิตกับคาโอ
โจรเก็บเงิน
คงจำกันได้ใช่ไหมครับ สำหรับวีรกรรมอันห้าวหาญของทหารพรานใจเด็ด พันตรีพัลลภกำเนิดเพชร ผู้เสี่ยงชีวิตต่อสู้กับโจรร้ายที่ปล้นรถทัวร์ อย่างไม่เกรงกลัวความเป็นความตาย และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น พันตรีพัลลภได้รับบาดเจ็บกระทบกระเทือนต่อสภาพร่างกายและจิตใจ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานหลายเดือน แต่วีรกรรมในครั้งนั้นสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้ทุกคน ทีมงานท้าพิสูจน์ จึงขอนำภาพเหตุการณ์จำลองครั้งนั้น กลับมาเสนอต่อท่านผู้ชมอีกครั้ง รวมทั้งขอยกย่องและลงมติให้เรื่องราวของพันตรีพัลลภกำเนิดเพชรเป็นเรื่องที่ดีเด่นสำหรับช่วงครั้งหนึ่งในชีวิตตลอดขวบปีของรายการที่ผ่านมา
วินาทีแห่งความตายมาถึงแล้ว ผมพุ่งตัวโดยเข้าปะทะดาวโจรเต็มแรง ผลักให้มันคล่อมลงไปเอาหน้าอกทับระเบิด ส่วนตัวผมเองนั้น ล้มตัวลงคล่อมทับมันอีกชั้นหนึ่ง
ทุกอย่างเป็นปกติ
เรื่องราวครั้งหนึ่งในชีวิตที่ฟลุกที่สุดเรื่องหนึ่งในรอบปี เมื่อพลร่มที่ชื่อดาบตำรวจวัฒนาทองอุปการต้องดิ่งพระสุธาจากอากาศที่สูงถึง 3,000 ฟิตโดยไม่มีร่ม ใครๆก็นึกว่าเขาต้องเสียชีวิตแน่นอน แต่เหตุบังเอิญหรือโชคช่วยก็สุดจะเดา ชีวิตของเขายังไม่ถึงคาด
เชือกผม แต่ล่ม
แม้จะบาดเจ็บอาการสาหัส
กลับไม่ยอมปล่อย
แต่ก็ยังดีกว่าจะหมดลมหายใจ
สูงแรง กระชากอย่างไม่คิดชีวิต
เขายังอยู่จนถึงทุกวันนี้ ดาบตำรวจวัฒนาทองอุปการผู้ที่เราเรียกว่าพลร่มดิ่งนรก
และรู้สึกว่า หล่นลงเร็วทุกขณะ จนกระทั่ง
เรื่องที่3ที่ได้รับจดหมายพร้อมถึงการกล่าวถึงมากอีกเรื่องหนึ่ง
ระหว่างทาง ได้เกิดพายุ depression จนทำให้เรืออับปางลงบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
และท้าพิสูจน์ขอจัดอันดับเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ทรมานแสนสาหัสสากัน เมื่อคุณป้ากรึงวรรณชาติต้องล่องลอยเคว้งคว้างกลางทะเลเป็นเวลาถึง 11 วัน ต้องดื่มน้ำปัสสาวะแทนน้ำต้องอดทนต่อแสงแดดที่แผดกล้าจนเพื่อนร่วมชะตากรรมต้องเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตาถึง 13 คน นับว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่ไม่อาจลบเลือนไปจากจิตใจได้เลย
วันที่ 15 ตุลาคม 2510 พระเจ้าก็เมตตาลูกเรือทั้งห้า พวกเขาได้รับการช่วยเหลือจากเรือที่บังเอิญผ่านมา
และความประทับใจของท่านผู้ชมก็ยังคงจำภาพของสองพี่น้องอาซอและอาเปีย ที่ชะตากรรมชีวิตได้เปลี่ยนผันจากชีวิตชาวเขาตกสู่ขุมนรกโลกัน แม้ที่สุดเธอทั้งสองคนจะหนีรอดออกมาได้ แต่ก็เชื่อว่าคงมีเรื่องราวและเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเสมอๆ
ฝนฟ้าคะนองกระทันหัน
สิบตำรวจเอกนิคมพลชา
และผม ได้ยินเสียงเหมือนกับว่าเครื่องบิน
ก็มีครั้งหนึ่งในชีวิตที่เฉียดความเป็นความตายอย่างหวุดหวิด
ถูกฟ้าผ่า คนในเครื่อง
ไม่น่าเชื่อว่า
ร้องด้วยความตก
จากเหตุการณ์เครื่องบินตกเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2523 เขาจะรอดชีวิตมาได้ อาจจะเป็นอานุภาพของความรัก หรือโชควาสนาก็ตาม
ก็เห็นคนตายเกลื่อนไปหมด
สิบตำรวจเอกนิคมพลชาก็ได้เดินทางไปแต่งงานกับคุณบุปผาเจ้าสาวของเขาจนได้ นับว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่โชคช่วยที่สุด
เราต่างเดินโซซัดโซเซมานานเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่แล้วก็ถึงถนนใหญ่ และโบกรถเพื่อขอเข้ากรุงเทพ
มหาวิทยาลัย
ส่วนเรื่องราวที่ได้รับการเผยแพร่ออกสู่สายตาสาธารณชนมากอีกเรื่องหนึ่ง คือ เรื่องราวของวิญญาณดร.คลุ้มวัชโรบล นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศ ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในการพิสูจน์เรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้เกิดความตื่นตัวอย่างสูงต่อการเปลี่ยนแปลงความเชื่อของสังคม ท่านจะเชื่อหรือไม่ วิญญาณจะได้รับการพิสูจน์หรือไม่
จะแตกต่างกันด้วยความสูงต่
ท้าพิสูจน์ก็ได้เริ่มต้นก้าวแรกแล้ว
ำซึ่งขึ้นอยู่กับอายุ สภาพจิตใจ สภาพร่างกาย เครื่องวัดคลื่นสมองนี้จะพิสูจน์ว่า คลื่นสมองของพันตำรวจตรีสิทธิศักดิ์ขณะปกติ กับเวลาที่ผ่านร่างทรงของบิดานั้น จะแตกต่างกันหรือไม่
ฝนตั้งแต่ยอดเขาและไหล
อุทกภัยครั้งรุนแรงล่าสุดที่อุบัติขึ้นทางภาคใต้ของไทย
เก่งกล้าพอที่สามารถอุ้มน้ำและยึดดิน
นับเป็นภัยธรรมชาติครั้งใหญ่
ละลายลงเป็น
ที่นำความสูญเสียมาสู่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชาวใต้อย่างใหญ่หลวง
กว้าง ลู่ลม ทำให้ภูเขารับความกระทบกระเทือน
หลายครอบครัว
ถอนรากตามลงมาอย่างพร้อมเพรียง
ต้องล้มหายตายจากกันไปในกระแสน้ำอันเชี่ยวกราก
เปิดทางให้น้ำบนภูเขาล้น
และหนึ่งในจำนวนผู้โชคร้ายเหล่านั้น
พุ่งลงกระแทกต้นไม้ใหญ่น้อย
คือครอบครัวของนายนอบหัตถิ
ดินทรายโคลนและก้อนหินพลั่งพลูลงสู่เบื้องล่างด้วยกำลังแรง
ซึ่งต้องสูญเสียผู้คนอันเป็นที่รักไปหมด อุทกภัยครั้งนี้
ไหลลงอย่างบ้าคลั่ง
นับว่าเป็นเหตุการณ์วิปโยคครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีที่ผ่านมา
เรือนนาสวน เลี้ยงวัวควายจำนวนมากมาย รวมทั้งครอบครัวในนอบที่เป็นหนึ่งในอีกหลายๆครอบครัวที่ถูกน้ำพัดกระหน่ำลงมาอย่างหนัก7 ชีวิตในบ้านของในนอบถูกสายน้ำกลืนหายไปทั้งหลัง กระแสน้ำที่เชี่ยวกรากรุนแรงสูงท่วมหลังคา ทุกคนจึงช่วยตัวเองไม่ได้ บ้านเรือนสิ่งของถูกพัดม้วนกระเด็นไปตามคลื่นธรรมชาติที่เป็นป่าเขาสวยงาม ซีกหนึ่งกลับกลายเป็นหาดทรายเวิ้งว้างสุสานของชีวิตบ้านเรือนและทรัพย์สินจำนวนนับหมื่นล้านจมหายอยู่เบื้องล่าง ครั้งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกในความโหดร้ายและไม่ยุติธรรมของธรรมชาติไปอีกนานแสนนาน
ตั้งแต่ทำรายการท้าพิสูจน์เนี่ยนะ
ค่ะ
น้องใหม่มีตอนไหนที่ประทับใจมากที่สุด
ที่ประทับใจมากที่สุดแหมความจริงประทับใจตั้งหลายอย่างเลยนะคะบอกได้เลยไหมคะ
เอาเลยเอาเลย
เช่นกระดูกสังคีตนะคะที่ตีตรงนี้ก็มีเสียงดีดตรงนี้ก็มีเสียงแบบสนุกมากเลยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ตอนที่เปียกท้านรกค่ะตอนนั้นตื่นเต้นมาก
อ๋อหวาดเสียวนะ
หวาดเสียวมากนะคะแล้วก็ตอนนั้นกระบอกเฮฟวี่โอ้โหที่ตัดผมนะคะตอนนั้นเฮฟสุดขีดเลยบ้าไปกับเขาด้วยเลยค่ะ
รู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ท่านผู้ชมที่จดหมายอยากจะชมเหมือนกันนะเนี่ย
นะคะอุ้ยงั้นก็ตรงกันเป๊ะเลยสิคะ
ท่านผู้ชมครับ
ผมยังไม่ได้ถามผมบ้างไหมฮะ
อ๋อโอ้แหมน้อยใจนะคะ
อ๋อเอาถาม มีตอนไหนประทับใจมากที่สุดคุณธีรวัฒน์
ของผมก็เหมือนกันนะฮะตีเพลงแบบน้องใหม่นะฮะแต่ของผมตีแต่ถ้วยตราไก่ฮะเป็นดนตรีตราไก่แล้วตีมันมีทำนองมีอะไรแบบพึ่งพาดเลยพี่
ตีอะไรฮะ โอ้ ผมตีเองเลยเหรอคะ
ไม่ใช่คือผมไปเห็นเขาตีกันเองเลยนะฮะเป็นเพลงออกมาเพราะเชียวโอ้โหสุดยอดนี่ผมไม่เชื่อว่าจะทำได้เลยพี่นี่ประทับใจผมมาก
อ๋อ แล้วเชื่อไหมฮะ
เป็นความประทับใจเรื่องอื่นล่ะเรื่องอื่นมีอะไร
ฮะ เรื่องอื่นก็มีเรื่องเดี๋ยวกันนะฮะคือ คนนะฮะยืนอยู่บนเครื่องบินซึ่งกำลังบินอยู่นะฮะ
เฮ้ย
ฮะ
โอ้โห
แล้วแบบบินเร็วมากนะครับบิน
นี่ อะไรคะท่านผู้ชมคะเอาเป็นว่าเรามาชมกันต่อไป
ฮะ ไม่ถามก่อนดีว่าจริงหรือเปล่า
ไม่เชื่อแล้วนะคะท่านผู้ชมคะเรามาชมกันในช่วงต่อไปนี้ดีกว่านะคะเพราะว่ามีเรื่องราวที่สนุกสนานตื่นเต้นนี่เยอะแยะทีเดียวแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับการเสี่ยงชีวิตก็ตื่นเต้นจริงๆค่ะ
อ่า อืม ครับ
ครับชมความมันสะใจที่ท่านผู้ชมอยากจะชมกันครับในช่วงของกลเม็ดเคล็ดลับกับ Bridgestone Premio 317
คุณนิพนธ์คิดยังไงคะถึงได้ว่ายน้ำแบบมัดมือมัดเท้าเนี่ยค่ะ
พวกพี่ๆเขาท้าครับ
ท้าว่ายังไงคะ
ท้าเขามัดเท้าก่อน
ใครจะไปเชื่อและถึงเชื่อก็คงไม่กล้ารับคำท้าเท่ากับหนุ่มลูกแม่น้ำมูลที่อาจหาญรับคำท้า มัดมือมัดเท้าพิชิตสายน้ำที่กว้างและเชี่ยวกรากอย่างแม่น้ำมูล การพิสูจน์ครั้งนี้ เราได้รับรู้ในฐานะพยานคนสำคัญ เพราะเขาทำไปเพื่อพิสูจน์คำท้าด้วยหัวใจอันเด็ดเดี่ยวที่จะชนะให้ได้ และเขาก็ทำได้จริงๆ
นะคะคุณนิพนธ์มาได้ครึ่งแม่น้ำแล้วค่ะแล้วก็ยังมีความกระปรี้กระเปร่านะคะยังไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยเลย
จะมีใครบ้างไหมที่ท้าพิสูจน์กันอย่างนี้อีก ลองชมดูสิครับ คุณสวิงนารอดและคุณประดิษฐ์พุทธหอมสองหนุ่มจากดินแดนปากน้ำโพแสดงความสามารถตีลังกาท้านรกลงมาจากตึก3ชั้นโดยไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรเลย เรื่องนี้ทีมงานท้าพิสูจน์ขอยกย่องให้เป็นเรื่องเยี่ยมที่สุดแห่งปีในช่วงกลเม็ดเคล็ดลับ ลองชมเทคนิคและวินาทีแห่งความเป็นความตายของเขาดูสิครับ และกาลบกคนแรกแห่งปีที่สร้างความโดดเด่นจนรายการท้าพิสูจน์ได้รับจดหมายให้นำเรื่องราวและตัวของเขา คุณเสน่ห์กัลบกประจำร้านวิรุธบาร์เบอร์ ปากซอยอ่อนนุชกัลบกเฮฟวี่ที่มีแฟนตั้งแต่เด็ก3 ขวบ จนถึงคุณตาอายุ 70 ด้วยลีลาการตัดผมที่แหวกแนว ชวนเสียวไส้ ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมรายการท้าพิสูจน์เคยไปพิสูจน์ฝีมือของเขาหรือยังครับ คุณบุญกว้างศรีสุวรบุคคลเพียงคนเดียวที่กล้ารับปากที่จะข้ามแพท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยมอเตอร์ไซค์ขนาด 250 ซีซี เขาจะพิชิตระยะทาง 43 เมตร บนความสูงเหนือแพซึ่งสูงกว่า 10 เมตรได้หรือไม่ และคำตอบก็ปรากฏออกมาแล้ว เขาพิสูจน์แล้ว เราจึงให้สมญานามเขาว่า เปียกท้านรก และกลเม็ดเคล็ดลับที่เป็นเรื่องฮือฮาและชื่นชอบอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องราวของไมค์แมคคาทีนักกระโดดร่มชาวอังกฤษ ผู้พิชิตความสูงจากตึกและสถานที่สำคัญมาแล้วทั่วโลก และเขาได้มาพิสูจน์ความสูงของตึกใบหยกทาวเวอร์ ตึกที่สูงถึง 43 ชั้น สูงที่สุดใน